รับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานียะลาจะเข้าเทียบชานชาลาทางที่สองครับ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยได้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการใช้การโดยสารได้ในชานชาลาทางที่สองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานลูกผู้ใหญ่บ้านพามาที่สถานีรถไฟโคกโพธิ์ครับ อำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับ ใครที่จะมาปัตตานี ต้องลงตรงนี้ครับเป็นจุดแรกเลยนะครับถ้ามาด้วยขบวนรถไฟนะครับสถานีรถไฟโคกโพธิ์ปัตตานีครับ คำขวัญของปัตตานีก็คือ เมืองงามสามวัฒนธรรมครับ ศูนย์ฮาลาลเลิศล้ำ ชนน้อมนำศรัทธา ถิ่นธรรมชาติงามตาปัตตานีสันติสุขแดนใต้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นขึ้นไป อ่า สงขลานะครับขึ้นไป ตอนบนนะครับเป็น กรุงเทพเลยนะครับเส้นนี้ครับ อีกสักครู่นะครับก็จะมีขบวนรถไฟ เดินทางมานะครับมาจอด อยู่ที่ชานชาลาแห่งนี้นะครับ บรรยากาศทั่วไปก็จะมีพี่น้องประชาชนนะครับ คอยรถไฟนะครับรอขึ้นรถไฟนะครับ ถามพี่เขาแล้วเมื่อกี้ไป จากโคกโพตรงนี้นะครับไปยะลานะครับหกบาทนะครับ รถไฟนะครับ ระยะทางรวมๆสามสิบกิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศด้านหน้าก็จะมีเป็นลานจอดรถนะครับให้ผู้ที่มาส่งญาตินะครับ ที่จะขึ้นรถไฟนะครับนะครับ บรรยากาศด้านหน้า สถานีรถไฟนะครับ อยู่ เยื้องๆกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอโคกโพนะครับจังหวัดปัตตานีครับ ศูนย์ราชการนะครับ ไม่ไกลนะครับตรงนี้ อีกสักครู่ครับก็จะมีขบวนรถไฟนครศรีธรรมราชยะลานะครับ ขบวนท้องถิ่นที่สี่ห้าห้านะครับ ล่าช้าสี่สิบสองถึง สิบหกสามสี่ครับ มาแล้วครับ ขบวนที่สี่ห้าห้าครับจากนครศรีธรรมราชจะไปยะลาครับ ก็จะมีพี่ๆตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่รอพอนะครับ รักษาความปลอดภัยนะครับให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ ผู้โดยสาร ที่มาใช้บริการครับสถานีรถไฟ ปัตตานีครับสถานีรถไฟโคกโพนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับ ของต้นเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ก็ท่านที่เข้ามาชมแล้วให้มี ความสุขครับสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สาม สี่ห้าหกครับห้าหกเจ็ดตู้นะครับ ไปมีส่วนมากเป็นน้องนักเรียนนะครับส่วนใหญ่นะครับ
ที่อยู่สถานีปัตตานีที่นี่สถานีปัตตานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์และลงสถานีปัตตานี
ใช้เวลาไม่นานนะครับในการ หยุดให้ผู้โดยสารลงแล้วก็ขึ้นนะครับ
ขอท่านผู้โดยสารโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวลงมาในโถงท่านโดยครบถ้วนนะครับ
บรรยากาศ
สำหรับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สี่ห้าห้า เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชสุดปลายทางสถานียะลา
น้องนักศึกษานักเรียนนักศึกษาขึ้นนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
พี่พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ขึ้นบนขบวนรถและ
คอยรักษาความปลอดภัยนะครับ
โปรดทราบครับอีกสักครู่ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่สามสิบแปดเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุดไข่ค้นสุดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์จะเข้าเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
ขณะนี้ก็จะมีฝนฟ้าอึมครึมมาด้วยนะครับ
ขบวนสามสิบแปดชั้นหนึ่งรอปรับอากาศคันที่สอง จะจอดบริเวณป้ายของสถานีหน้าพระยาตอนเหนือ ชั้นสองรอปรับอากาศคันที่สามและคันที่สี่จะจอดบริเวณหน้าห้องสินค้า
บรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ชั้นสองและพัดลมคันที่ห้าจะจอดบริเวณหน้าห้องโดยสารสูงครับ ชั้นสาม